เห็นความจริงใจของเด็กๆ
เด็กๆมีการพัฒนาที่แบบ จากที่เรามาแล้วเขา เขายังไม่สามารถ ทำกิจกรรมร่วมกับเราได้มากขึ้น แต่ตอนณวันสุดท้ายเนี่ยก่อนเราจะกลับเนี่ยเขามีมีพัฒนาการที่ดีจากสองวันแรกที่เรามาอย่างอย่างอย่างเห็นได้ชัด
สักครั้งนะครับในชีวิตลองมาใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะครับ มานอน แบบโฮมสเตย์นะครับโอ้โหแบบหรูหรายิ่งกว่าพี่ไปนอนรีสอร์ทคืนเป็นพันสองพันนะครับ ที่นี่มียิ่งกว่านั้นนะครับ สนุกครับ
วันเวลาที่ล่วงเลยไปวันที่ใจต้องชินและชา พายุยังวนเวียนก็นำเข้ามา วันเวลาที่ต้องเป็นไปวันที่ใจนั้นเริ่มจะลาย ที่ยังคงยังซ้ำเติมเราอยู่ทุกครา ช่วงเวลา แสนเหน็บหนาว ต้องปวดร้าวเธอนั้นยังมีฉัน ไม่อ้างว้างจะเราอยู่ข้างกัน จะมาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมีกัน บนทางเดินที่ยังยาวไกลเพียงแค่เดินก้าวไปด้วยกัน เราเองยังคงต้องเหนื่อยเหมือนกัน ความจริงชีวิตที่เป็นไปเพียงแค่ใจของเราเท่านั้น ให้รู้ไว้ว่าฉันขอแค่อย่าเพิ่งท้อ ช่วงเวลา แสนเหน็บหนาว ต้องปวดร้าวเธอนั้นยังมีฉัน ไม่อ้างว้าง เธอเราอยู่ข้างกัน จะมาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมีกัน ที่แสนเหน็บหนาว ที่ต้องปวดร้าว อย่าหวั่นไหว อีกมากมายที่เราได้ข้ามไป จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า อยู่ในช่วงเวลา ที่แสนเหน็บหนาว ต้องปวดร้าวยังมีเธอและฉัน
สนุกนะครับ แบบว่าเราได้มาอยู่กับเด็กๆทำให้เรารู้ว่าเออชีวิตในเมืองกับชีวิตที่นี่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็มีความสุขครับ
ไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมี เรานั้นยังมีกัน กันและกัน
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนดีรู้ไหมฉันเขียนยังไง ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน
ได้รู้สึกว่าเราก็ สามารถทำประโยชน์ได้กับ ผู้ด้อยโอกาส สนุกมากเด็กๆก็ เป็นเองกับอาสาสมัคร แล้วกิจกรรมนี้สนุกมาก เป็นประโยชน์แล้วอยากให้ทุกคนลองเข้ามาสัมผัสดู ที่มูลนิธิเราช่วยเหลือ เด็กๆที่ด้อยโอกาสจริงๆ
เธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีความจริงอยู่ในความรัก อีกมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นาน
รู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะว่าเราไม่คิดไม่เคยฝัน ก็อยู่ๆก็ครูครูบ้านนอกเขาเข้ามา มาทำกิจกรรมหลายอย่าง คือ ถึงแม้ว่าเขา สอนให้หนังสือ แล้วก็เขาสอนให้กีฬาด้วย แล้วก็พอนไปอยู่กับ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ก็ผมก็ยินดีมากมากนะครับ
กับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน โอ้ ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะครับ มานอน แบบโฮมสเตย์นะครับโอ้โหแบบหรูหรายิ่งกว่าพี่ไปนอนรีสอร์ทคืนเป็นพันสองพันนะครับ ที่นี่มียิ่งกว่านั้นนะครับ สนุกครับ
มาประโยคนี้ก๊อปคนอื่นมา
ที่เขาแซวๆอยู่เพราะว่าเออผมเนี่ยแบบประมาณว่าขี้อิจฉาครับ
พี่บอล น้องพี่บอลไม่กลับ ลูกพี่บอลไม่กลับ